ยังจำข่าวดังเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ได้ไหมครับ ประเด็นของสอดอสไตล์
อืม
ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ออกมาถ่ายคลิป
ครับ
ต้องการจะเตือนเป็นอุทาหรณ์บอกว่าเธอเนี่ยสามเดือนเสียเงินพนันไป ยี่สิบห้า ล้าน
ผีพนันเข้าสิงตอนนั้น
ถูกต้องตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวโด่งดังมากจนแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีคนไปร้องว่า
อืม ครับ
เฮ้ย โอ้โห เสียพนันตั้ง ยี่สิบห้า ล้าน
อืม
ไปเอาเงินมาจากไหน
ครับ
มีคนไปร้อง ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ เรียกสอดอสไตล์ไปชี้แจง
เออ ครับ
ซึ่งมันก็ไม่จบแค่นั้นครับ เพราะไอ้ต้นขั้วตรงนี้นี่แหละทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจทั้งตำรวจสอบสวนกลางเข้าไปตรวจสอบเธอ
อืม
เพราะมองว่าพฤติกรรมในโลกโซเชียลก็จะเห็นว่าขออภัยนะบางคนเขาใช้คำว่าอวดรวย
หรูหรา
โอ้โหใช้ไฮโซมากขับพอชนะแล้วก็นั่งเครื่องบิน business บินไปนู่นไปนี่ใช้ของราคาแพงเยอะมาก
อืม ครับ อื ม นี่ ๆๆ ๆ ๆ ใน Social เนี่ยจะมีการโชว์แบบเนี้ย
ก็เลยไปตรวจหน่อยซิ
ครับ
ว่าบริษัทที่เธอทำอยู่ สี่ บริษัทนี้เป็นยังไง ปรากฏว่าพอไปเช็คครับ งบการเงินมันไม่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
อืม
ก็คือใช้เงินเยอะมากแต่ทำไมงบการเงิน
ครับ
เอ๊ะทำไมรายได้บริษัทมันมีไม่ค่อยเยอะ
อา
เอ๊ะ อย่างนี้มันมีการตกแต่งบัญชีบริษัทหรือเปล่า
โอ้โฮ
กลายเป็นว่าลุกลามใหญ่โตครับ
ครับ
นี่ตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี ไปกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ไปตรวจ สี่ บริษัทของสอดอสไตล์ บริษัทแรกชื่อว่าบริษัทสอดอสไตล์จำกัด บริษัทที่สองก็คือบริษัทไดนี่กรุ๊ปจำกัด บริษัทสามบริษัทคาราเมลบิสกิตจำกัด และก็บริษัทสุดท้ายบริษัท Happy Tree Friend จำกัด
อืม
ตั้งอยู่ที่พหลโยธินบางเขนกรุงเทพ
ครับ
ก่อนหน้าครับ เธอออกมาโพสต์ข้อความว่า โอ้โหสามเดือนนะเสียพนันไป ยี่สิบห้า ล้านเข็ดแล้ว
อา
อยากมาโพสต์เตือนเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันช่วงนั้นเนี่ยก็จะเห็นการใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยของเธอเยอะมาก
อืม ซึ่งเธอก็ถูกดำเนินคดีเรื่องเล่นการพนันด้วยนะครับ
ใช่ครับโอ้แต่เรื่องเล่นการพนันนี่น้อยมาก
อืม ใช่ๆ
ปรับไม่รู้ถึงหลักพันหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะฮะแต่เอาเป็นว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้น
ครับ <chuckles>
เพราะเจ้าหน้าที่เขาสงสัยเรื่องแหล่งที่มาของทรัพย์สิน
ครับ
ว่าเออโอ้โหคือคิดดูนะคนจะเสียพนัน ยี่สิบห้า ล้าน คุณต้องมีเงินเท่าไหร่
อืม
อย่างน้อยต้องเป็นร้อยล้านถูกไหม
ครับ
นะปรากฏว่ามีคนมายื่นให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ ปรากฏว่าพบว่าเธอเนี่ยไม่ได้ยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด
อา
และในอดีตเคยยื่นก็จริง แต่พบว่าไอ้ค่าใช้จ่ายไลฟ์สไตล์ที่เธอซื้อแบรนด์เนมซื้อของซื้อรถหรูเนี่ย
อืม
มันมีมากเกินกว่าความเป็นจริง ไม่สอดคล้องกับทรัพย์สินที่คุณแจ้งกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
อ๋อ ครับ
และพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยตามที่ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงเล่นพนันที่เธอเล่าให้ฟัง และโพสต์เนี่ยเขาก็ไปนับ
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่เขาคำนวณเลยฮะโพสต์สิบล้าน
อา
อันนี้กี่แสน เขาบอกตั้งแต่หกหนึ่งจนถึงปัจจุบันดูแล้วไลฟ์สไตล์คุณใช้ไปร้อยกว่าล้าน
โอ้โฮ
ก็น่าเชื่อว่าไอ้บัญชีที่แจ้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าน่าจะมีความผิดปกติฮะ และอาจจะเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องการเสียภาษีก็คือไม่เสียภาษี
ครับ
นี่แหละครับ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปสอบปากคำเธอพร้อมกับแฟนหนุ่มที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์และก็เป็นกรรมการบริษัทผู้ถือหุ้นสรุปแล้วทั้งคู่สารภาพครับ เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหามีความผิดพรบห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดสมาคมและมูลนิธิและพรบการบัญชีแจ้งไปสี่ข้อหา
อืม
คือไม่ได้จัดเก็บเอกสารทางบัญชีไว้ที่สถานประกอบการโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทไม่ได้จัดทำใบหุ้นมอบอำนาจให้กับผู้ถือหุ้นโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่ได้จัดทำสมุดบัญชีสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท มีการย้ายเปลี่ยนแปลงสำนักงานและเพิ่มสาขาแต่ไม่แจ้งนายทะเบียนโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท นอกจากนี้ครับตำรวจกำลังสอบสวนเอกสารทางบัญชีของบริษัทอีกว่าอาจเข้าข่ายเรื่องรายงานเท็จแก้ไขละเว้นการลงรายการในบัญชีในงบการเงินเพิ่มเติมหรือไม่คือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยค่าปรับทำไมมันถูกจังหลักหมื่นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเอากันจริงๆก็ไปเช็คบัญชีย้อนหลัง
อืม ครับ อืม
ก็ต้องแจ้งที่มาการเงินฮะ
ครับ
สุดท้ายก็จะต้องเสียภาษีทั้งหมดถ้าเกิดมีการเลี่ยงนะก็ต้องเสียย้อนหลัง
อ๋อ ย้อนหลังอีก
อันนี้ถ้าจะเอาจริงๆนะ
มันจะมีค่าปรับอะไรพวกนี้อีกด้วย
ครับ ใครทำบริษัทคุณทราบดีอยู่แล้วแต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเจ้าหน้าที่เขาจะไปถึงขั้นไหน
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะ ว่าใครทำบริษัทเนี่ยก็ต้องดำเนินการอย่างถูกต้อง
ถูกต้องต้องตรงไปตรงมาครับ
นะครับ อืม